ยางเม็ดแล้วนะ เปลี่ยนยาง สวัสดีครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ กลับมาในคลิปตีฝึกซ้อมสอนนะครับ เป็นยางเม็ดนะครับ อันนี้ไม้ไผ่มณี ยางเดสทรอยเยอร์สติก้า แล้วก็ Nexus Hard Evo นะครับ เดี๋ยวดูด้านแบ็คแฮนด์นะครับ แบ็คเรียบไปก่อนนะครับแบ็คเรียบไปก่อน ดันคอข้ามปิดหน้าไม้ส่งลูกนะครับ ดันคอข้ามปิดหน้าไม้ส่งลูกย่อตัวกางขานะครับผม อันนี้จะพลิกไม้เป็นยางเม็ดนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับ ดันชนมานะครับชนเบาๆข้าม เป็นยางเม็ดนะครับ ครับชนเปิดหน้าไม้เล็กน้อยครับ มีน้ำหนักครับ เข้ามาเรื่อย นี่มันชนไปสองคอร์ดนะครับ โค้งแบงค์หนึ่งนะครับเข้ามาก้าวเข้ามาตีนะครับ แบ็คข้างหนึ่งตรงนึง ก็สลับ มีลูกครับ ก็สลับเปลี่ยนคนบุกต้องรับเปลี่ยนข้าง ลึก ลึกยาวนะครับ เอามาให้ยาวถึงจะเคาะไป สลับ full back full back ลึก เกี่ยวมานะครับเกี่ยวมา ใช้ข้อมือหมุนเกี่ยวมาลำตัวด้วยบิดด้วย รับมานะครับ นี่การโยกของก่อนนะครับผม ยางเม็ด ซ้ายขวา พอออกหน้าต่างนะครับรับยากนะครับ พอออกข้างหน้าต่าง มา เปลี่ยน เราเสือมาแล้วเสือรับเลยนะครับ เป็นโยกเลย แต่ทีนี้ผมจะเคาะไปจังหวะหนึ่งไว้สองตามโฟร์แฮนด์ ไปจังหวะนี้นะครับ ตามเก็บโฟร์แฮนด์นะครับ ถ้าต่อก็ตามมาเลย แบ็คตามด้วยท็อป อะไรครับ มือยังอยู่ครับ โฟเอาให้หายนะครับโฟต้องรวบนะครับ แบ็คคอแล้วโฟรวบ นะครับเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวจะยาวนะครับให้ดูทีละ2 นาที ตามใหม่นะครับ